พกดีงัว
พกดีงัว
อืม จ้ะ เอา นี่นี่นี่ไปไก่นี่คันนี้ไม่เฮ็ดแนวนี่นี่
ขม
ของกินของอยาก ไปนี่นี่นี่ เป็นไง
อืม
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 เป็นหยัง โอ้ยนี่แม่สวัสดีไหมซื้อป่าทั้งร้านนี้ไก่ โอ้ย ตอกดึงเอาซะร้อนนี่แม่ สวัสดีครับ มาพี่น้องครับวันนี้ ผมสิพาพี่น้องมากิน บ้าได้ของแซ่บ พี่น้องว่ามันยังนี่ <laughs> พกดีงัวพี่น้องโอ้บัง โอ้ย ขมอำขมอำลำ เอา คือหยังล่ะ ไปพี่น้องนี่แซ่บๆน้ำกันพี่น้องไปมามามา ซอยจุเลยอู้ต้มเลยพี่น้อง ต้มโดนแห้งเบิ่ง
ว่านกินหยังกินนั่นแหละ
จะกินเป็นอยู่บ่
ฮะ
พกดีงัวเลยอะ โอ้ยพี่น้องมามามาเอาเอาเอา มาแม่ ซอยเอาเด้อเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้อุ้ยเพิ่งเจียวพี่น้อง
จะแซ่บแท้ เป็นตามันดีนะ
มันจวด
อืม เป็นไงหวานบ่
หวานด้วย ครับหอม
ติดมันเป็นตากินเหรอวะ
หอม
เอ้า
อื้อหือ
อิหยังวะ คือเป็นแนวนี้
หอม ของ
<laughs>
ของแซ่บ
มีแบบตัวหั่นไว้อยู่บ่นี่
เดินหันไป
อุ้ยมันจะแซ่บแท้อุ้ยติดมันบ่นี่
ขมลำ ติดมันยังวะ แซ่บเลย
มาจ้ะพี่น้องจ๋า เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
พกดีงัว
พกดีงัว
อืม แซ่บ เอา นี่นี่นี่ไปไก่นี่คันนี้ไม่เฮ็ดแนวนี่นี่
ขม
ของกินของอยาก ไปนี่นี่นี่ คนกินนี่สิเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาอยู่
อืม
โอ้ย หนีแม่เดี๋ยวนี้ห่วย เออผู้หนึ่งกินอยู่ที่มันนะโคมันนั่งกินกระเกกอยู่เห็นนี่ พี่น้องโอ้มึงเนี่ย แต่หอม โอ้ยหนีเด้อหนีเด้อหนีเด้อ หนีไกลเด้อหนีเด้อแม่เอ้ยหนีเด้อพี่น้องมา พวกดีงัวพี่น้องขมๆแซ่บ
แซ่บปะลูก
ๆฮะ
อร่อยไหม เฮ้ยอยากเขาเนี่ย
แซ่บแล้ว อืม
สวัสดีค่ะ
มา ครับ
มันแกอย่างงี้แบบว่ามันหวาน
อืมครับ อืม ครับ
ลุงแกบ่อยากกินตอนใหญ่อ่ะ
อืม
บ่อยากกินตอนใหญ่อ่ะ
โอ้ขมอำลำแซ่บพี่น้อง
เอ้าสรุปมันขมเหรอ
หวานขมขมหวานแหละ แซ่บ เป็นไง
อืม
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 เป็นหยัง โอ้ยดีแม่สวัสดีไหมซื้อปลาทั้งร้านนี้ไกล โอ้ย ตอกดึงเอาซะล้อนี่แม่ โอ้ยกินอยู่โอ้ เงินไหล
ขมจนน้ำลายย้อยแหม
พี่น้อง แซ่บ อืม ครับ อืม หมดจากของแซ่บอ่ะ อืม อืม หมดจากของแซ่บแล้วแม่เนาะ อืม อืม ขมอำลำ อืมอืม ขม ขมแห้ง ขมลำ คนนี้อ่อนๆเนาะ อืม อืมผู้ใดเคยกินที่ว่าแซ่บพี่น้อง เธอแรกผมเลยเนี่ย จุ อืมเบิ่ง เขียวปึ๊ดพี่น้อง <laughs> หวานจ่วยเขาจะว่า เขาจะเอิ้นหวานเป็นลมคมเป็นยาพี่น้อง หวานเป็นลมขมเป็นยา อืม หอนๆเลย อืม ครับ ต้มโดนด้วยพี่น้อง แต่เวลาต้มต้มโดนอยู่ ชั่วโมงสองชั่วโมง กัดจนเบิด อื้อหือ ขมลำ ปะโถ <laughs> ขมจนแต่หัวพี่น้อง เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ เอาพกดีงัวพี่น้องแซ่บๆเนาะพี่น้องต้มเปื่อยๆโอ้ยพี่น้อง ย่างเดา เดาแล้วเดาอีก ต้มเปื่อยๆ จุ แจ่วขมๆ จุดึกนะพี่น้องเนาะ กราบขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเข้ามา support กันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับ